สวัสดีครับพบกับผมกับช่องรอยไถพัฒนานะครับผมก่อนอื่นนะครับผมต้องขอบพระคุณมากเลยนะครับที่คอมเมนต์เข้ามานะครับผม คอมเมนต์เหล่านี้นะครับทำให้ผมเนี่ยอันนี้รู้สึกจริงๆเลยนะครับผมจากใจจริงเลยทำให้ผมรู้สึกไม่ได้เดินทางมาคนเดียวนะครับทำให้ผมมีแรงผลักดันในการตื่นมาทำคลิปนะอย่างนี้เป็นต้นนะครับแล้วก็เป็นตัวอย่าง จะเป็นข้อมูลที่เป็นประโยชน์นะครับผมนั่นคือการนำ Image มาวางใน popup ใน popup นะครับผมซึ่งถ้า ซึ่งซึ่งถ้าผมเชื่อว่าถ้าเป็นปกติคงหยิบตัวแปรมาวาง ในแท็ก image ได้เลยนะครับแต่เรา loop เขาจะรู้ได้ยังไงว่าข้อมูลนี้คือรูปภาพต้องไปอยู่ในแท็ก image นะครับ ขอบพระคุณมากๆเลยนะครับเดี๋ยวเรามาลุยกันเลยนะครับเนี่ยมาเริ่มจากที่ไฟล์ province ของเรานะครับที่ loop for ที่เราแสดง popup content นะครับเดี๋ยวเรา if ขึ้นมา enter ไปกว้างๆเลยนะครับผมเดี๋ยวเรา if ขึ้นมานะครับ if ถ้า key เท่ากับ key ชื่อว่าอะไร key ที่เก็บ รูปภาพของทุกๆท่านชื่อว่าอะไรผมจะขอสาธิตแบบแห้งๆไปก่อน นะครับถ้า key ชื่อว่า image ชื่อ field นะครับผมชื่อ key ที่อยู่ด้านหน้าตรงนี้นะครับ ขอไฟขึ้นนิดนึงนะครับ ชื่อว่า image นะครับผมก็ ให้ทำอะไร เดี๋ยวค่อยมาเขียน condition นะครับก็ else ก่อน ถ้าไม่ใช่ล่ะทำอะไร ถ้าไม่ใช่ก็คือทำเงื่อนไขที่เราทำจาก อี พี ที่แล้วเอามาใส่ได้เลยนะครับ แต่ถ้า มี field ที่ชื่อว่า image นะครับถ้ามี field ชื่อนี้นะครับอันนี้เปลี่ยนเป็นชื่อ field ของทุกท่านทุกท่านนะครับตรงนี้นะครับหนึ่งจุดแล้วนะครับ โอเคก็ pop up เหมือนเดิมผมจะขอสาธิตแบบแห้งๆไปก่อนนะครับผมเท่ากับ เท่ากับเราก็ใส่ tag image ของ เอช ที เอ็ม แอล ได้เลยนะครับผมนั่นก็คือ ใส่ในนี้นะครับ img src เท่ากับ เราต่อ string กันนิดนึงนะครับใน src ก็จะต้องมี single quote ปึ๊บ บวกตามด้วย value ของเรานะครับผมแล้วก็บวก double แล้วก็ single แล้วก็ปิดแท็ก src แล้วก็ แล้วก็ single เอ้ยแล้วก็ double มันจะเป็นการต่อ string นะครับจะเป็นการต่อ string เพราะว่าในแท็ก src เนี่ยเขาก็ต้องมี string ครอบข้อมูลอยู่ใช่ไหมครับ เราก็จะเขียนแยกตรงนี้ก็คือจบหนึ่งชุดแล้ว นะครับผมจบหนึ่งชุดก็เปรียบเสมือนมีคำนี้นะครับผมแล้วก็ต่อด้วย value ของเรา นะครับแล้วก็ต่อชุดที่สองต่อชุดที่สองนะครับผม โอเคนี่คือ สิ่งที่ทุกท่านจะต้องนำไปใช้ตรงนี้นะครับแต่ ในข้อมูลเนี่ย ไม่มีรูปภาพผมจะขอ ยกตัวอย่าง สมมุติว่า field ใด field หนึ่งคือ field รูปภาพที่เก็บข้อมูลรูปภาพอยู่ นะครับผมนั่นคือ region หก สมมุตินะครับสมมุติผมจะใช้ field นี้เก็บรูปภาพนะครับ ผมก็เอา field รูปภาพของผมมานะครับ มาเปลี่ยนตรงนี้นะครับตรง key นะครับปึ๊บ เดี๋ยวผมไปหารูปภาพมาสักหนึ่งรูปภาพนะครับผม ไทยแลนด์เราก็ได้นะครับรูปแรกเลยเนาะ ผมคลิกขวาที่ image นะนี่ image นะครับ ผมไม่ต้องขยายตัวใหญ่เนาะ คลิกขวาที่ image นะครับ copy image address มานะครับ เปรียบเสมือน value ของเรานะครับ เดี๋ยวผมสร้างตัวแปรมาตัวแปรหนึ่งนะครับ โดยปกติผมได้ ยู อาร์ แอล มา ผมจะวางตรงนี้เลยก็ได้ ข้างในนี้เลยก็ได้ปึ๊บแล้วก็วางนะครับ แต่เดี๋ยวจะเราจะไม่เห็นการสาธิตการต่อ string นะครับ ผมเลยจะยกตัวอย่างเป็นตัวแปรสักตัวแปรนึงนะครับ ว่ารอยไถก็ได้ รอยไถ image เท่ากับนี่คือรูปภาพของผมนะครับ นี่คือรูปภาพของผมนะครับ ผมก็เอาตัวแปร image มาวางใน value ตรงนี้นะครับ อันนี้คือผมสมมุตินะครับ ตรงจริง ๆ ตรงนี้เป็น value ของทุกท่านนะครับผม โอเค ผมพยายามจะเน้นย้ำนะครับ เพราะว่าโค้ดเราจะไม่ไม่เหมือนกันแหละนะครับอ่าโอเค รูปภาพมาแล้ว แต่แสดงแบบเบิ่มเทิมเลยนะครับ เราก็จะใส่สไตล์ให้เขาใส่อย่างไรนะครับ เดี๋ยวผมสาธิตการใส่สไตล์นิดนึงนะครับผม เพราะว่าเราไม่ได้เขียนแบบ เอช ที เอ็ม แอล ธรรมดาเนาะ เราจะต้องมีการต่อ string โน่นนี่นั่นนะครับ ก็ style style เท่ากับ single single เป็นต้องเป็น single quote โอเค max max y i d h เท่าเท่ากับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ผมลองดูอีกรอบนึงตัวนี้ก็ใส่ ซี เอส เอส ได้เลยครับใส่ ซี เอส เอส ได้เลยนะครับ ผมสาธิตแค่ตัว max y อ่าตัวนี้นะครับ width y นะครับผมเขาก็แสดงแล้วนะครับ ก็คือ ร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มกรอบของตัว popup นะครับผม width height โอเค เป็นยังไงกันบ้างครับ ผมหวังว่าข้อโค้ดเหล่านี้จะเป็นประโยชน์นะครับ ทุกท่านจะสามารถนำไป apply ไปประยุกต์ใช้กับงานของทุกท่านเองได้นะครับ จะมีอีกแบบหนึ่งก็คือ ถ้าตัวแปรของเราเนี่ยส่วนบางทีเราอยู่ในฐานข้อมูลนะครับเขาจะเก็บแค่ชื่อ เราก็เอา path มาวางก่อน ตึ๊ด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  path ในเซิร์ฟเวอร์นะครับผม แล้วก็ต่อด้วยรูปภาพชื่อของรูปภาพอย่างนี้เป็นต้นนะครับโอ้โหเป็นยังไงกันบ้างครับ ผมหวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับ แล้วก็ผมอธิบายได้ไม่เข้าอ่าไม่งงเนาะไม่งงนะครับผม ถ้าติดขัดสงสัยตรงไหนนะครับ ก็คอมเมนต์คุยกันได้เลยนะครับ ที่ด้านล่างนะครับ ผมไม่ต้องเกรงใจนะครับ ไม่ต้องเกรงใจนะครับ ผมคนกันเองนะครับผมโอเคนะครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ผมก็ฝากกดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ สุดท้ายนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ ผมสวัสดีครับ